เด้อพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งป่ามันเด้อบัดนี้ มันหัวบักใหญ่เลย เบิ่งแน่ล่ะ โอ้ กำลังกู้มันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเอาลำมันก็มาเอาเด้อเนี่ย เบิ่งหัวมันแน่ล่ะ หวาน ผู้ใดอยากได้ลำมัน วิธีปลูกมัน ก็ศึกษาเอาเด้อ โอ้ งาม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  มันป่านี่ แต่หัวใหญ่ๆ ลำก็งาม มาตัดลำพี่น้อง เลือกเอา เลือกเอา มักอันไหนก็เลือกเอา หลายหลาย